ตอนนี้เจอกับแล็ปท็อปรุ่นใหญ่ตัวใหม่จาก Acer Aspire ในปฏิบัติการ
การ
แกะกล่อง สวัสดีครับสวัสดีคุณโอเล็กด้วยโหวันนี้เรามีอะไรแรงๆมาแกะกันบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี วันนี้ผมจะแนะนำเลยครับ Acer 8930G ครับ
โอ้โห
ตัวใหม่จาก Acer
นี่มันไม่ใช่ใหม่ธรรมดานะนี่มันรุ่นใหญ่จริงๆด้วย
ใช่ครับเราก็
นี่ขนาดกล่องนะ
มา ก็อยากดูข้างในไหมว่ามีอะไร
แกะเลยดีกว่า
แกะเลยดีกว่าครับก็
ลม
เปิดกล่องมาก็จะแบ่งเป็น2ชิ้น part ด้านใน อย่างนี้
ชวบ ค่อยๆแอบดึงมาเลยแล้วกันนะ
ดึงข้างบนก่อนดีกว่ามั้ง
ข้างบนก่อนข้างบนก่อนแต่ตัวค่อยมาโยนโฉมกันนะไหนดูซิว่าไอ้กล่องนี้นี่มันมีอะไรบ้าง
ข้างบนก่อน ใช่ของสวยงามต้องไว้ที่หลัง ในกล่องก็จะมีอะไรบ้าง
มาตรฐานก่อนคู่มือ
คู่มือ
อ๋อพร้อมกับ Windows Vista
ก็มี Windows Vista
แน่นอนอยู่แล้ว
โฆษณาหน่อยแล้วก็
พร้อมกับ
พาสปอร์ตไปเที่ยวต่างประเทศ1 ปีเอาละครับ
ไม่ใช่ นี่มันเป็น warranty ของเขาเขาเรียกว่าพาสปอร์ต
อ๋อ โอเคครับ
มีออกมา
ก็ มีทีวี tuner
นี่อะไร โอ้
ต่อกับบ้าน
นี่มีเสาอากาศพร้อม
ผมนึกว่าเป็น pointer นะเนี่ย
ถูกเขาแสดงว่าเหมาะกับการ present มาก
ใช่ไปนำเสนองานขายของ
อันนี้นะครับก็คือพาสปอร์ตไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมันเป็นเสาอากาศครับ
เสาอากาศทีวีดูได้แล้วอันนี้ก็หรือจะเสียบตรงกับ RF อะครับเสียบสาย RF สายจากเสาอากาศทีวีลากมาเสียบนี่ได้เลยใช้ได้เหมือนกันนี่ก็ไว้ก่อน
ตัวกาศ ก็ต่อมามีอะไรเอานี้ก่อนดีกว่า
มีอะไร
อันนี้คือ
นี่คืออ๋ออันนี้ก็คือ
ทีวี tuner ครับ
ใช่ครับเป็นชุดเดียวกันกับสายอากาศนี้
ชุดเดียวกันนะครับมันไม่ใช่ pointer แล้วครับแต่เขาซีวี เอาแกะออกมาครับเราก็จะมาดูว่ายังไง
ดู นี่เสียบตรงนี้นี่เล็กน้อยเล็กน้อย
ใส่เข้าไปครับประกอบร่าง
ตอนนั้นยังไม่พอโอ้โหเอ้ยนี่ออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็จะแขวนอยู่กับหลังโน้ตบุ๊ก
ก็มี เอาตั้งไว้ก่อน
อะไรประมาณนั้น
ต่อมาครับ
อะไรประมาณนั้น
ไม่มีปลั๊กก็ใช้ไม่ได้ครับ
เฮ้ย นี่ไงปลั๊ก
เราก็จะมีปลั๊กครับเป็นแบบ
แน่นอนโอ้โห
เป็น
มันไม่ได้ใหญ่แต่กล่องนะ
อะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ก็ใหญ่ครับ
อะแดปเตอร์ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะโอเคมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อื่นๆก็ มี DVD ให้ทดลองเป็น Blu-ray
Blu-ray ด้วยแสดงว่ามันต้องเล่นได้ชัวร์
ใช่ครับ แน่นอน
เดี๋ยวเราจะได้ดูกันแอบวางไว้ก่อน
แล้วก็ มีตัวคอนโซลด้านข้างตัว Acer Serial ก็มีตัวแนะนำว่าใช้งานยังไง
โอเคเท่านั้นยังไม่พอนี่มันอะไรเนี่ย
มันคือรีโมทคอนโทรลครับ
เฮ้ย มีรีโมทด้วย
แน่นอนหลายคนอาจจะไม่น่าเชื่อครับรีโมทมาพร้อมทุกอย่าง มีตั้งแต่ปุ่มอัด
อัดทีวีได้ด้วย
ใช่ใส่ DVD เอาเลย หรือจะอัดลงเครื่องก็มีปุ่ม Windows Media Player
ใช้ได้เต็มที่
แน่นอน แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงเปลี่ยนช่องเพราะว่าอันนี้ใช้กับทีวีได้
แสดงว่าแบบตั้งไว้บนโต๊ะแล้วแบบนอนดูอยู่บนเตียงกดกดกด
ใช่ก็แบบไม่อยากลุกขึ้นไปไหนมาไหน
สมบูรณ์
นะ
นี่คืออุปกรณ์ข้าวของในกล่องนะ
ใช่ครับ
แกะดูกันบ้างดีกว่าว่า
ต่อไปเรามาดูตัวเครื่องที่สวยงามของเรา
จริงๆ เอาแล้วนะ ชแวบโอ้โหแอบตั้งกล่องไว้ก่อน
อ่ะแกะโฟม
แกะโฟม
เราดูด้านข้างก่อนไหม
ได้
ด้านข้างก็จะมีจุก จุกหลุด
จุก
มีจุกตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็จะมีจุกปิดอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นจุดสองจุดก็
โอ้โหล่วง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  แหมเอาถอดก่อนเลยแล้วกัน
ก็
ข้างนี้ก็จะมีรูเสียบมาตรฐานครับรูเสียบอะแดปเตอร์อันนี้โมเด็มอันนี้ออกจอ มีอะไรมากมายมีไฟวาอยู่ตรงนี้มั้ง
ไฟวา แล้ว
อันนี้ก็เป็น SATA ด้วยเนาะมี USB 2 พอร์ต
มีต่อลำโพงต่อหูฟังแล้วก็ต่อไมค์
ถูกครับโอ้ข้างนี้
ด้านข้างก็เป็นสาย USB 2 พอร์ต แล้วก็ตัว Blu-ray Player DVD Player แล้วก็ตัวล็อก
Blu-ray มีล็อกด้วย
กันขโมย
มีรูเล็กๆตรงนี้เอาไว้เสียบเสาอากาศทีวีด้วยนะครับด้านหน้ามีอะไรบ้างอ๋อนี่ไง แน่นอนครับ
ช่อง
SD card อันนี้เนี่ยมีความจุมากถึง 32 กิกอ๋อไม่ใช่นี่มันพลาสติกธรรมดาดีกว่า
นะ
โอเค
โอเค
เริ่มเปิดเลยดีกว่า
เปิดเครื่อง
โอ้โห
แง้มขึ้นมา
โอ้โหไอ้นี่ใช้ทำอะไรครับ
อันนี้ครับกันคีย์บอร์ดไปเป็นรอยจอครับ
ไม่ได้มี
อะไรครับ
อะไรนะ
ฟังก์ชันธรรมดาโอเคครับ ก็จะเห็นว่าจอเป็นจอ ฟิล์มคริสตัลของ Acer
เป็นจอกระจกใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นจอกระจกชนิดหนึ่งที่ไม่สะท้อน มีเว็บแคมให้ คีย์บอร์ดมาตรฐาน QWERTY
ฮะไม่มาตรฐานสักทีเดียวนะเห็นมีหรือยัง
เหรอ อ๋อมีปุ่ม
number
pad ให้
มี numpad อยู่ด้านข้างนะครับคือแบบว่า
มันคือ full keyboard นั่นเอง
ถูกต้องโน้ตบุ๊กที่ไหนมีเนี่ยคือแบบว่านี่มันเท่มากด้านซ้ายมีนี้ด้วย
ใช่ ก็เป็นปุ่มควบคุม media ต่าง
ของ Acer นะของ Acer Aspire ชุดนี้เลย เดี๋ยวเราจะได้ลองเล่นกันเพราะว่ามันอยู่ที่ท่าทางจะกดไม่ได้
ๆ ข้างบนเป็นลำโพง
ลำโพง
แล้วก็มีช่องระบายอากาศอยู่ตรงหน้าจอด้านหนึ่งแล้วก็ด้านข้างอีกอันหนึ่ง
ด้านข้างด้วยเพื่อลดระบายความร้อนลำโพงเขียนไว้ว่าเป็น 5.1 ด้วย
แล้วก็
แสดงว่ามีซับวูเฟอร์
ใช่แล้ว
ซึ่งเมื่อกี้แอบเห็นรู้สึกอีกตรงด้านหลัง
โอเค
นะครับ
ก็มันมีปุ่ม E เป็น utility ชนิดหนึ่งของ Acer
ของ Acer เองก็สามารถกดแล้วก็อาจจะไม่รู้สิเปลี่ยนหน้าจอลดโหมดเปลี่ยนโหมดอะไรเงี้ยได้อย่างรวดเร็วจากปุ่มนี้ปุ่มเดียว
ก็เครื่องนี้ก็ได้รางวัล Eve Design Award นะครับ
โอ้สมควรได้นะครับ ผมว่าออกมาได้แบบ ดูแข็งแรงทนทานสวยงาม
ก็ลองดู
แอบดูนิดนึงอ๋อนี่ดูซิว่าเขาได้รางวัลดีไซน์เนี่ย สามารถเอาใส่กระเป๋าหลังได้ ไม่ใช่ใส่ไม่ได้ แหม แต่ด้วยสีที่เป็นสีน้ำเงินอมดำนะครับ ก็จริงๆแล้วเขาเรียกสีนี้ว่าอะไรนะ Gemstone Blue ใช่ไหมแบบว่าโอ้โหเป็นสีเท่ๆแบบว่าเป็นแบบ
Gemstone Blue
เป็นพลอยสีน้ำเงินอะไรเงี้ยครับแบบว่า
ผมลืมแนะนำเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรด้านข้างมีติดไว้ว่า
ติดไว้บอกเลยว่าเรามีหน้าจอตัวนี้ใหญ่ขนาดนี้
มันทำอะไรไว้บ้าง
18.4 นิ้ว เป็น Full HD ครับ 1080p เต็มที่ดูหนังได้แบบว่าเต็มเหยียดมาก ต่อไป เรื่องสีโอ้เขามีแบบว่า WCG 100% more color range ก็คือมีสีเพิ่มขึ้นนะ
ใช่ทำให้สีคมชัด
สูงขึ้นไปอีก Response time 8 millisec ของจอ LCD ถือว่าใช้ได้นะครับ Full HD 80 ใช้ได้แน่นอน ระบบเสียงเป็น Dolby Home Theater
ตามข้างล่าง 5.1
ลำโพง 5.1 อย่างที่บอกนะครับตัวเบสตัวซับวูเฟอร์เขาเรียกว่า Tuba อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะได้ลองฟังกันแน่นอน
ใช่ครับ
นะ
ก็เครื่องก็มาพร้อมกับ Windows
Vista
Vista แล้วก็มี McAfee มาให้แล้วก็มีMicrosoft Office สำหรับให้ลองครับ เราจะเอาอะไรดี demo
เปิดเครื่องเลยดีกว่าแต่เดี๋ยวจะขยับขึ้นมานิดนึงนะคนดูจะได้เห็นชัดๆแอบกดเปิดไปเลยแล้วกันในระหว่างนี้โอ้โหสีสันสวยงาม
ใช่เคลียร์ของก่อน คุณยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยครับ
เฮ้ยเขามีแบตเตอรี่อยู่ได้นานด้วยนะอยู่ได้3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ถูกต้อง
เลื่อนมาข้างหน้า
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน โอเค น่าแถมเสาอากาศให้มันด้วยเพื่อความเท่ ยืด นี่ระหว่างนี้เราก็สามารถจะไล่สเปคไปให้ท่านผู้ชมด้วยได้หน่อย
ก่อนอื่นหน้าจอพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็น Acer Sim Crystal
ถูกต้อง
แล้วก็มีเว็บแคม Crystal Eye เป็นระบบ HD
โอ้เดี๋ยวต้องเล่นนะเนี่ยถ้าเป็น HD
แน่นอน ก็อย่างอื่นก็ มีอะไรอ่ะ processor CPU 4 หัว
แน่นอนเร็วปื๊ดเร็วปื๊ด
แล้วก็
มีแรม4 กิก DDR3 ถูกการ์ดจอเป็น GeForce
แรม 4 กิก 3 การ์ดจอ NVIDIA 9600
9600 GT แรม1กิกอีกเหมือนกันโห
สุดยอดไปเลยเล่นเกมอย่างมัน
เกมเมอร์ ถูก
อย่างอื่นก็มี
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์500 กิกะไบต์2ลูกรวมเป็น
รวมกันเป็นหนึ่ง
1เทราไบต์บวกเลขให้ด้วย
บวกเลขให้ด้วยเก่งเก่ง
คือ อย่างอื่นก็นอกนั้นก็มาตรฐานมีบลูทูธมีWi-Fi 802.11 แล้วก็อะไรอ่ะข้างด้านข้าง CD-ROM เป็น Blu-ray เล่น DVD CD ได้ปกติ
เป็นบูเล่ ไหนลองแอบมาเล่นกันบ้างดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้างอยากถูไอ้นี่มากเลยเดี๋ยวขอแอบถูนิดนึงนะ
ลืมไปด้านล่างด้านข้างนี้เขาเรียก Media Console
อ๋ออันนี้ใช่ไหมโอ้โหเป็นแบบว่าแอบถูลดเสียงปื๊ดอย่างนี้
ใช่ครับ จะเห็นว่าภาพขึ้นด้วยว่าเสียงเพิ่มเสียงลด
แอบสไลด์ขึ้นโอ้โห หล่อชะมัดมิน่าเรามันได้รางวัลนี่มีแปะอยู่ด้วยนะว่าได้รางวัล
ใช่ได้รางวัลปีนี้เลยปี 2009
มีส่วนที่เขาแถมอีกนี่เป็นอะไรเนี่ย start up ใช่ไหม Windows ปิด
ลองมาดูปุ่ม E เมื่อกี้ดีกว่าที่เราพูดกัน
ลองดูก่อนเลย
ปุ่ม E คืออะไร กดปรื๊บจะขึ้นมาด้านบนจะมีอะไรบ้าง
ดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ปุ่มแรกเรื่องเสียงจัดการเรื่องเสียง ปุ่มที่2เรื่องแบตเตอรี่ว่าจะเอายังไง balance high performance หรือว่า power
saver ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแบบว่าอยากจะให้มันแรงแค่ไหนกินไฟน้อยแรงน้อยหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ปุ่มที่3ว่าสร้าง security database อะไรประมาณนี้
ก็คือเป็น utility นั่นแหละแต่เป็นปุ่มแบบว่าเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Acer เอง
ใช่แล้ว
นอกจากนี้ยังมีอะไรมาแถมให้เราอีกเนาะ
ก็
มีพวกนี้ไงนี่ไงมี Acer Arcade Deluxe เราก็กำลังจะเข้าไป แบบว่าดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้จะใช้ได้จากตรงนี้เลย
จริงๆคนไม่อยากเข้าตรงนี้ก็ได้นะก็ปุ่มมีปุ่มลัดเป็นรูปมนุษย์
กดทีเดียว
ชูสองแขน
เย่
เย่
เหมือน Acer ไม่ผิด ตรงนี้ก็ทำได้เต็มที่นะครับจะดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่าไป เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ากล้องเป็น
HD
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เราจะมาลองโปรแกรมแรกกันเลย Camfrog
ไม่ใช่
เอาเหรอ
คือต่อให้กล้องของเราเป็น HD แต่ไม่ได้แปลว่าสาวๆที่เต้นอยู่ข้างนู้นมันจะชัดขึ้น
เอาเหรอผมอดเลยเนี่ยผมกะอัด HD ไว้เลยเนี่ย
ไม่ใช่เรา ลองดูอันนี้มีโอ้ก็ไม่แล้วครับ Acer Crystal Eye Webcam เป็นฟังก์ชันของ Acer เองโหเป็นไงล่ะคุณภาพภาพคมชัดเห็นไม่ถึงตากล้อง
เราเห็นทั้งหมดเลยว่ารายละเอียดทุกรูขุมขนของตากล้องเป็นไงเดี๋ยวตากล้องเราจะถอดเสื้อ
ตากล้องเต้นหน่อยโบกมือหน่อย เฮ้ย ไม่เห็นรูปมือเลยนะเนี่ย โอเค
โอเค
แต่นั่นแหละเราเห็นถึงความชัดของกล้องเว็บแคมนะครับคือแบบว่าใหญ่ขนาดนี้ชัดขนาดนี้นี่ดูแบบว่าเต็มที่มาก
เห็นหน้าผม
ชัดเจน
ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันด้านล่างว่ามีอะไรบ้างอันแรกก็ถ่ายรูป
ได้ลองวิดีโอก็ได้
พอถ่ายปุ๊บก็จะมาอยู่ด้านล่างเหมือนกัน
ลงมาตรงนี้
ก็จะอยากดูรูปก็
double click ดูนี่ดูซิไม่เกิดอะไรขึ้นนี่
นี่คือเห็นไหมว่าชัดมาก ต่อไปเราไปดูฟังก์ชันวิดีโอ
อัดวิดีโอได้ด้วยวิดีโอเลยนะ
วิดีโอ
แบบว่า accent ได้มากเลยวิดีโอ
วิดีโอ
โอเคแปลว่านี่มันกำลังอัดอยู่ป่ะ
ใช่แล้วมันกำลังอัดอยู่
นี่กระต่าย
อืม
ไร้สาระสิ้นดีอ้าวเลิก
stop ครับ
stop ครับ เราก็ได้วิดีโอ
ก็จะได้ขึ้นมาวิดีโออีกหนึ่งอันไหนลองเล่นซิ
ตืดตืดตืด โอ้โหมาแล้วด้วย Windows Media
ลองดูเสียงสุดๆภาพคมชัด
ภาพคมชัด 720p ระดับ DVD เลยทีเดียว โอเคไป มันติดไอ้ใจข้างบนด้วย
โอเค
โอเค
ปุ่มต่อมา
นี่ไงนี่มันปรับได้ด้วยนี่
ปุ่มถังขยะใช้มันไปทิ้งขยะได้
ถ้าถ่ายวิดีโอมาเน่าๆเมื่อกี้ก็ทิ้งไปครับ
อ๋อที่ไป
อันนี้ก็แก้ setting ได้อยากได้320คูณ240อยากได้640 คูณ480อะไรก็ว่าไป720ก็ได้อะไรอย่างนี้นี่เราเล่นกันอยู่ที่ 720 setting
เอาไว้ สุดท้ายก็เป็นปุ่มอย่างอื่น setting อย่างอื่น
preference อะไรก็ว่าไปนะครับอยากปรับ
ปรับ
brightness contrast hue อะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องดูอย่างเดียวนะครับก็ปรับได้
ก็ ใครอยากแบบตัวดำๆแล้วขาวๆก็ปรับ bright เยอะๆ
ปรับ brightness เยอะๆอะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็ไม่มีปัญหานะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ โอเคพอแล้วดีกว่าเว็บแคมเอาไว้ก่อน
ฟังก์ชันเดียวที่ผมว่ามันเสียสำหรับกล้องเว็บแคมนี้คือมันทำแอปเบลไม่ได้แล้วก็
ทำไมอ่ะ
ตาโตเหมือนไฮไฟไม่ได้แค่นั้นเอง
ทำได้ดิ
ทำไงอ่ะคุณ
ทำได้คือผมก็ไม่อยากจะแสดงให้ดูเดี๋ยวมันจะดูไม่ได้
เดี๋ยวต่อเลยครับโอเค
โอเค โอเค เว็บแคมเสร็จแล้วต่อด้วย
ต่อมา เรามาเล่น pointer เรา
เสาอากาศ
เอาตอนเหรอ
เราไม่มีสาย RF เสายังสูงๆในห้องส่งนะเราก็เลยเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวลองดูซิ
เราก็เอาอะไร พอย แกะก่อนขอแกะสายก่อนแป๊บนึง
แกะ แน่นอนสิครับเพราะรายการของเรานั้นมัน
แกะกล่อง
ถูกต้อง
โอเคครับ
แต่สายเราก็แกะนะครับ
เสียบต้นแล้วนะครับ
ครับครั้งแรกมันอาจจะแน่นหน่อย
ใช่ครับ
ค่อยๆนะครับ โอเค นี่มันอะไรกันเนี่ยและแน่นอนถ้าเราจะดูทีวีต้องไปที่ไหน Acer Arcade นี่กดเข้าไปรอ
ทีวีขาเขต
ระหว่างนี้เดี๋ยวดูซิว่าทีวีที่ได้ออกมาจะเป็น HD หรือเปล่า
ขึ้น Acer Arcade Deluxe
มันจะเป็นได้ยัง ไง ถูกต้อง Cinema หรือเปล่าไม่ใช่ต้องไปทางไหนนะ
ใช่ครับ
ตืด
ขึ้นอีก
ใช้อันนี้ก็ได้นะแน่แน่ แน่แน่เราเอ้ยแต่มันหมุนกลับข้างกันนะ หมุนไปทางนี้มันหมุนไปทางนี้พี่หมุนทางนี้ แต่มันหมุนทางนี้ ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่ามันหมุนได้แล้วกันนะเท่เท่อ่ะ enter ต่อไป
โอเค เอา Home Media
เข้ายังไง แอบดูซิ Home Media
อ่ะ
No Network Connection สังงั้น ก็ ถ้าทางรู้สึกว่ามันต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยในการโหลด setting อะไรสักอย่างซึ่งตอนนี้เราก็
คือ ใช่ ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตครับใช่ครับ
เข้าไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวแปะไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวแอบดูที่อื่นได้นะครับโอเค
ใช่เอาเป็นว่ามันเล่นทีวีได้แน่นอน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ดู ละครเมียหลวงชัด
ถูกไม่ว่าจะเป็นใจร้าวจบไปแล้ว
แล้วนานมาก
ไม่ค่อยได้ดูอ่ะตั้งแต่มีใจร้าวก็แบบไม่อยากดูอย่างอื่นอีกแล้วโอ้โห
น่าเดี๋ยว ไม่เป็นไรครับรอเขยลิเก
เคยลิเกเลยนะ ถัดจากทีวีแล้วเราก็ไปกันต่อ
คราวนี้มาลองฟังก์ชันที่ภูมิใจนำเสนอมาก
ถูกต้องบูเลนั่นเอง
บูเลยครับ
ไหนวะ
ยังครับยังไม่ได้ใส่แผ่นครับคุณครับ
อ๋อ ไหนก็ให้แผ่นมาด้วย
ใช่ก็เป็นแผ่นตัวอย่างให้ลองว่ามันจะเล่นกันยังไงก็แกะกล่องแผ่นครับ
แกะกล่องอีกแล้ว วันนี้เราแกะไปหลายกล่องแล้วนะเจ๋งสุดๆ
โอเคครับ ก็แกะออกมาก็แผ่น
ตอนนั้นยังไม่พอเราต้องแกะซีดีออกมาด้วย
แกะซีดีครับใช่ครับ
แกะซีดี
ซีดีก็เป็นซีดีมาตรฐานครับสล็อตเปิดออกมาไม่ใช่ slot in ก็ใส่แผ่นเข้าไปครับปิด แล้วก็ play movie ครับ
Play movie แล้วนะ ตึง
รอสักพักหนึ่งก็เราจะโหลด
ให้มันโหลดก่อนให้มันโหลดก่อนนี่ขึ้นมาแล้วเมนูของ Blu-ray โอเคเมื่อกี้
ขึ้นมาแล้ว
เราอยากจะลองอะไรกันนะส
เรามาลองดู Spider-Man 3ก่อน
ไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน แก้เบื่อแก้เบื่อ นี่เรามีอุปกรณ์ในการนำเสนอนะครับนำอุปกรณ์ในการนำเสนอของเรา
อุปกรณ์ครับ เป็น pointer ครับอุปกรณ์แถมจาก Acer
เอ้าทำไมเสียงไม่มีเลยอ่ะโธ่เอ้
เสียงหาย
ยก็รูดขึ้นมาสิรูดขึ้นมาสิ อ้าวมีแอบกระตุกเล็กน้อย
ผมอยากหยุดอ่ะได้ไหม
พอดอยู่ไหนวะนี่
ฮะโอ้
อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวพอดีแหม โอ้โหมันสู้กันแบบว่า
จะเห็นภาพกระจกนะครับนะ
พอดเลยนี่โอ้โหนี่เป็นไงล่ะ
เห็นนี่ครับอะไรครับ
กระจกครับ
ใช่เหรอครับ
นี่แหละครับแล้วนี่แหละครับอ๋อนี่มันแหวนนี่หว่าโอ้
ครับ เดี๋ยวกอลัมจะมาตามหา
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
ไม่ใช่แล้วนี่มีกระจกอยู่มากมายโอ้โห
จะเห็นว่าภาพคมชัดมากกระจก
สุดยอดจริง นี่ขนาดมองจากมุมนี้ที่เป็นหน้าจอของอะไรนะ Cine Crystal
ใช
แบบว่าเป็นหน้าจอกระจกมองได้หลายมุมมองสีไม่ผิดเพี้ยน
่ มองด้านข้างก็ยังไม่มีการสะท้อนของภาพออกมา
ถูก ต่อไปเล่นต่อโอ้โห
ลองเล่นต่อ อุ้ยเห็นภาพชัดมากๆว่าเป็นแหวนเห็นรายละเอียดของแหวนครบถ้วนเลยนะครับตอนนี้
ดูอย่างนี้แล้วรู้เลยนะครับว่านี่มันกี่กะรัตก็ส่งคำถามกันเข้ามาไม่ใช่ส่งคำตอบกันเข้ามานะครับจะบ้าแล้วอ้าวต่อไปครับเพนี่ไอ้นี่มันเท่มากเลยนะได้จิ้มบางอย่างได้จิ้มบางอย่าง
ผมชอบมากเลย
เพิ่มเสียงลดเสียงโอ้โห
ไม่ผมเบื่อผมมุดเลย
โอ้โห
หมูเตะซะ
มิว แหม มูดเลยนะ ดังไปโอ้ดังไปแต่นี่เคยเปิดดังมากนะครับก็ยังไม่แตกแบบว่าคุณภาพเสียงตามที่เขาสั่งไว้เลยว่า 5.1 ได้ข่าวว่ามีว่าซับวูเฟอร์อยู่ด้านหลังด้วย
ใช่เป็น Tuba Base
อะไร
ก็
Cine Tuba อะไรสักอย่างครับของ
ใช่
Acer เสียงดังเกินไปคุยไม่รู้เรื่อง ก็สามารถรูดได้ง่ายๆด้วยแบบนี้หรือ
มีรีโมทนำเสนอ
แน่นอนครับ
ลดเสียงเพิ่มเสียง
สำหรับถูกต้องเดี๋ยวจะแอบลดเสียงลดเสียง เพิ่มเสียงนี่เห็นไหม ทำอะไรได้อีกอ่ะ
เปลี่ยนช่อง DVD ครับ
เปลี่ยนช่องไม่ได้จะบ้าแล้ว
เอาเหรอครับ
จะเปลี่ยนช่องไงเรา
มันจะมี DVD ครับโหมด Play Skip
skip ไปอันต่อไป
Chapter 2ก็จะเห็น
อะไรอย่างนี้ อ๋อเพราะเราเมื่อกี้เราเลือกเล่นอันเดียว มาอันนี้บ้างอันนี้ฮะให้รีโมทเลือกก็ได้นะครับมาลองดูอันนี้ดีกว่าครับนี่ ไออันนี้แหละอันนี้แหละเป็นฉากเปรียบเทียบของคาสิโนรอยัลแต่อันนี้จะเป็นไม่ใช่ตัวอย่างนะจะเป็นแค่แบบเป็นแค่ฉากเข้ามาเทียบให้ดูว่ามันเป็นยังไงลองเข้าไปดูเลยแล้วกันเนาะใช้รีโมทเท่
มัน comparison อะไรอ่ะคาสิโนกับรอยอใช่ไหมเอาไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ นี่ไงเป็นการ compare ระหว่าง
จริงๆมันคือ
Blu-ray กับ DVD
กับ ด้านขวามือของท่านผู้ชมจะเป็น DVD นะครับและด้านซ้ายมือจะเป็น Blu-ray disc ก็จะเห็นว่ามันชัดจริงๆ ทำไมมันชัดอย่างนี้
ชัดเกินไปแล้ว ผมว่า
โอเคครับเบอร์นี้เราจะไม่เห็นใครในหน้าต่างนะครับ
ดู
พอเป็นชัดๆจะเห็นคนในหน้าต่างกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
นี่ไง โอ้โห
เห็นไหมครับกำลังถอดเลยครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้วจะบ้าแล้ว แหม
เราเดี๋ยวเราลองดู back กลับไปว่าเห็นรถเมล์ว่าตอนนี้มันชัดๆอ้าวจบไปซะก่อน
จบซะก่อน
เห็นประสิทธิภาพ Blu-ray กันไปแล้ว
เต็มที่พร้อมกับประสิทธิภาพของรีโมทสุดเท่แน่อยู่ถึงนู้นก็สามารถกดได้แต่จะมองไม่เห็นจอ
รีโมทคอนโทรล อ่ะคราวนี้เราจะมารออะไรกันต่อดีครับ
แล้วจะไปอยู่ทำไม อินเทอร์เน็ตดีกว่าอินเทอร์เน็ตดูซิว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตจะเป็นยังไงบ้าง
อินเทอร์เน็ต เดี๋ยวก่อนเราจะออกจากนี้ได้ไง
นั่นน่ะสิครับอ๋อปุ่มกดง่ายๆปุ่มไหนวะ
ปุ่ม Arcade ครับพี่ครับ
ปุ่ม arcade นะกดแล้วอ่าฮะ โอ้
กดอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะโอ้โห
ก็จะออกมาเลยครับ
ใช้ง่ายนะเนี่ยเก๋นะ ลองเล่นเน็ตดูบ้างดีกว่า
ไปที่ IE ครับ
แน่นอนครับ IE โอ้โห
เห็นว่าภาพจอใหญ่มากๆ
หน้าจอใหญ่มาก โอ้ก็เป็นไอ Google เนาะเป็นหน้า default ของ Vista ครับก็ไม่มีอะไร
เราไปลอง YouTube ดีไหมเพราะว่า YouTube เล่นแบบ HD ได้แล้ว
ถูก ถูกต้องโอเค
ไปดู YouTube ครับ
YouTube
ลองสักคลิป
ลองสักคลิป
เอาอะไรด
มันต้องนี่ครับ
ี
Girl Generation โอ้โหเอ้ย
กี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  เอากีอย่างเดียวก็ได้มั้งครับ
เฮ้ยไม่เอานี่อันนี้นะเขาร้องอันนี้ด้วย Tell me Tell me
อ๋อ
โอ้โห ใช้งานคีย์บอร์ดก็ใช้ง่ายนะครับนี่ขนาดผมตั้งด้านนี้ยังใช้ได้
อินเทอร์เน็ตรวดเร็วมากครับ
อินเทอร์เน็ตมันไม่เกี่ยว
คนเหรอ
เครื่องอินเทอร์เน็ตก็อินเทอร์เน็ต
นึกว่าบูทได้
แหม นี่ดีกว่า Girl Generation ร้อง Tell Me แล้วถ้าเน็ตมันช้าเราจะเซ็งไหมเนี่ย
ดูครับ Watch in high quality
เราต้องเปลี่ยนตรงนี้เล็กๆนี่นะฮะว่าเป็น Watch in High Quality เพราะเรามีจอดีขนาดนี้แล้วเราจะดูอะไรเล็กๆอีกทำไมเอ้ย
ไปดูแบบใช่
จะสังเกตได้นะครับว่าแถบด้านข้างเนี่ยมันเหลือเยอะมาก เพราะหน้าจอนี่มันฟาดไป 1980 คูณ 1080 แล้วไงเนี่ยคือมันแบบมันใหญ่มากครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่แล้ว
ที่พื้นที่มันจะเหลือเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวแอบให้มันโหลดนิดนึงเนาะเอายังไง
เอาสิครับ
จะเอาหรือยังอ่ะ
เอาเลยครับ
เอาเลยนะ
ไม่ไหวแล้วครับ
เอาไม่ไหวแล้วนะ
ครับผม เห็นไหมครับความคมชัดของภาพเกี่ยวไหมกับจอเนี่ย
แอบดูแบบเต็มจอได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
มันไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ระบบเสียงนี่ก็ไม่ได้ กระตุก
กระตุกเล็กน้อยเนื่องจากอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตนะครับ
ไม่ใช่ปัญหาของเครื่องเป็นปัญหาอินเทอร์เน็ต
แต่ผมว่า
โอเคครับ
นะ ผมว่าน้องคนนี้ก็กระพริบตามากเกินไปนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นผมรู้สึกว่ามันบาดใจมากเลยไอ้กระพริบตาเดียวเดี๋ยวขอได้ไหมโอ้ก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตก็อย่างที่เห็นนะครับก็ชัดเจนมีความคมชัดสูงก็
ก็ปกติกับเหมือนอินเทอร์เน็ตทั่วไป connect ได้เหมือนกัน
พื้นที่ด้านข้างอาจจะมากไปนิดนึงแต่ก็ โอเค
ก็มีปัญหา
ครับ
คนที่เขียนโปรแกรมอาจจะชอบเพราะว่าจอใหญ่ขึ้น
ถูกคือแบบว่าเหมือนแบบผมว่าน่าจะถูกใจคนที่แบบว่าเล่นเกมเยอะๆหรือว่าทำงานกราฟิกเลยเพราะว่าคือจอมันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็คุณภาพชัดเจนขนาดนี้
ใช่ ใช่ นะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพกราฟิกการ์ด
ที่สูงส่ง
ประสิทธิภาพ มีเนื้อที่เยอะเก็บข้อมูลอะไรได้มากขึ้น
ถูกต้อง เนื้อที่เยอะ พอละเดี๋ยวน้องเขาจะเหนื่อย
โอเคครับ
ให้เหมียวไปร้องต่อที่บ้านผม ครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Girl Generation ก็เครื่องนี้เล่นกันมาถึงขนาดนี้แล้วก็สนนราคาอยู่ที่ 90,000 ทอน 10 บาท ก็ประสิทธิภาพก็อย่างที่เห็นครับตอนนี้มานับแกะกันดีกว่า
ราคาถูกๆแค่ 90,000 บาทเองครับ
ถูกต้องทอน
ถอน 10บาทด้วย
10 บาท ถูกต้อง
เอา10 บาทไปซื้อน้ำกิน
โอเคเห็นเครื่องกันมาถึงขนาดนี้แล้ว คุณโมเล็กนี่ให้สักกี่แกะดีครับ
ผมให้สักกี่แกะผมให้
เอาความเห็นด้วยนะความเห็นชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ผมให้8 เต็ม 10 แกะ
โอ้โห8แกะเลยชอบอะไรบ้างครับ
โอ้ผมชอบฟังก์ชันแล้วก็จอที่มันเป็น Full HD แล้วก็เว็บแคมเป็น HD
อืม
ทุกอย่าง มา support สำหรับ Entertainment โดยเฉพาะ
อืม
แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งที่น้ำหนักมันมากเกินไป4 กิโลนี่แบกไปแบกมานี่หลังหักได้แล้วครับ
หลังหักทีเดียวอ๋อสรุปว่าให้8แกะนะครับ8แกะ
ใช่ครับแล้วคุณพีล่ะครับ
ผมเหรอครับก็ผมว่าผมให้สัก9แกะแล้วกันครับเพราะว่า
9แกะเอ้ย
ผมจะไม่มองเรื่องน้ำหนักมากนะเพราะผมถือว่าไอ้คนที่จะซื้อเครื่องนี้น่าจะเป็นคนที่ซื้อไปตั้งมากกว่า
อ๋อ อื
นะคือแบบว่าน่าจะซื้อไปเพื่อเล่นอย่างเดียวคือคงไม่ใช่พวกที่แบบแบกไปแบกมาแต่ถ้าจะใช้
ม
present เนี่ยนะครับ
คือยังมีมอนิเตอร์ให้ใช่ไหมครับ
อันนี้ <laughs> บ้าแต่นั่นแหละคือโดยรวมแล้วเนี่ยผมถือว่าประสิทธิภาพสูงหน้าจอใหญ่ดี ทำอะไรได้หลายอย่างคือเสียงนี่ยิ่งดีอย่างไม่น่าเชื่อน่าตกใจมาก
ใช่ ไม่ลำโพงมันเป็น 5.1 ใช่ครับแค่
คือไม่มีโน้ตบุ๊กที่ไหนที่เสียงมันมีขนาดนี้แล้วก็นักบัญชีจะชอบเพราะว่าเรามี numpad นะสามารถดีดแบบโป๊ะอะไรของเขาที่มันเร็วๆได้
พวกต้องคีย์ข้อมูลเยอะๆบ่อยๆก็มี
ถูก
numpad ให้ก็ชอบแน่นอนครับ
แน่นอน ดีไซน์สวยงามนี้ผมให้9แกะแล้วกันครับ
ครับก็ตอนนี้เสร็จสิ้นลงแล้วกับปฏิบัติการแกะกล่องของเรา ก็ตอนหน้าก็เตรียมชมกันว่าเขาจะเอาอะไรมาแกะกล่องอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
ครับ
ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม
แกะกล่อง
โอเคพอแล้ว
แกะกล่อง ไม่ใช่เอาแล้วครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับล่ำลาเลยแล้วกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับต้องแบบเอาอะไรมาแบบ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูให้ดีก่อนเก็บไปคิดให้ดีก่อน ดูให้ดีก่อนว่าฉันคือใครคนนั้น ลองคิดดูไหมว่าคนที่เธอฝันใฝ่ และคิดว่าใช่สุดท้ายยังเป็นตัวฉัน เธออาจจะพบใครที่ดีกว่า เขาคนที่เธอค้น หาอยู่